สมปรารถนาในสิ่งที่หวัง แล้วในช่วงนี้สถานการณ์ดินฟ้าอากาศแปรปรวนภัยพิบัติเยอะ ก็น้อมกุศลถวายเป็นพระราชกุศลเป็นกำลังใจแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทราบข่าวพระองค์เนี่ยได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยไปช่วยทางภาคใต้ที่เนี่ย ไม่ต่ำกว่าห้าไม่ต่ำกว่าร้อยล้านหรือยังไงเท่าเท่าที่ได้ยินข่าวมีคนมาบอก ก็ อนุโมทนากุศลกับพระองค์ นั่นนะพระองค์ก็แผ่บารมีขอให้พระองค์มีพระบารมีเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาล ยังความสงบความสุขความร่มเย็นให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างเร็วพลัน แล้วก็คณะสงฆ์ ก็พากันไปขวนขวายช่วยเหลือ เอ่อ มีบางแห่งตำหนิว่าพระสงฆ์เนี่ย ไม่ควรไปทำงานด้านสังคมสงเคราะห์ ว่างั้น ว่า เช่นว่า บอกโยมญาติมิตรทั้งหลายที่รู้จักกันแล้วไปช่วยเหลือเงี้ย ที่จริงบอกได้นะ บอกได้มีวินัยกำกับเกื้อกูลช่วยเหลือได้เป็นทิฏฐธรรมิกถประโยชน์เนี่ยได้ไม่ใช่ไม่ได้ แต่ดูที่ พระสงฆ์ทำได้แค่ไหนก็มีกฎเกณฑ์อยู่ เช่นโยม โยมถวายปวารณามาอะไรมาเนี่ยสามารถสละปวารณาเหล่านี้ เหล่านี้หรือสิ่งของเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเช่นสิ่งของที่เขาถวายมาในวัดเนี่ยประชุมสงฆ์ สละสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเช่นอาหารหรือสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น สามารถนะประชุมแล้วสละไปช่วยได้แต่ทีนี้มี ผู้ศึกษาธรรมะเนี่ยก็ออกมาโฟกัสบอกว่า ไม่ใช่หน้าที่ของพระสงฆ์อะไรเงี้ยไอ้เงี้ยเนี่ย ต้องระวังอย่าไปสร้างความแตกแยกในยุคแบบนี้ ยุคแบบนี้มันยุคต้องช่วยกันแล้ว พระสงฆ์นั่นแหละเป็นด่านหน้าบอกธรรมะบอกข้อมูล แล้วก็นำพาญาติโยมให้ลุกขึ้นมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ใช่นั่งมองกันตาปิบๆอีกฝ่ายหนึ่งลำบากแต่อีกฝ่ายหนึ่งเรากลับดูดายนิ่งเฉย ไม่สนไม่ใช่เราและต่างศาสนาด้วยไม่ช่วยอะไรอย่าไปอย่าไปคิดอย่างนั้น พระสงฆ์ต้องบอกว่าจริงๆมนุษย์ที่เดือดร้อนต้องเกื้อกูลช่วยเหลือกัน นะต้องเกื้อกูลช่วยเหลือกันเป็นหน้าที่พระสงฆ์ที่ต้องออกมามีบทบาทด้วยซ้ำไป ในการที่จะบอกแนะนำไม่ให้เกิดความขัดแย้งกันไม่ให้เกิดการทะเลาะกันไม่ให้เกิดการเบียดเบียนกัน นั้นตรงเนี้ยบางที ข้อมูลตรงเนี้ย ก็ มันพูดผิดการด้วยนะอย่าไปพูดอย่างนั้นไม่ดีมันจะเกิดการ ยิ่งสังคมยิ่ง ระส่ำระสายกันใหญ่ก็จะพลอยระส่ำระสายไป ฉะนั้นก็ถวาย กุศลเนี่ยน้อมถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชซึ่งเป็นประมุขของคณะสงฆ์ แล้วก็ ขอให้พระองค์นำพาหมู่คณะสงฆ์ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เป็นเนื้อนาบุญของพุทธบริษัท ได้อย่างแท้จริง เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขนั้นทั้งพุทธจักรทั้งอาณาจักรถ้าเกื้อกูลซึ่งกันและกันนี้ปุ๊บ ความสงบความร่มเย็นกุศลธรรมก็จะให้ผลในวงกว้างของ สังคมไทยเรา แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดวัดกลาง ขอให้ท่านสมปรารถนาในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้
และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใด
ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี
สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี
สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วยเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธ
ภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนาโถ
สวา
ขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนาโถ
สุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนาโถ ขอเราท่านทั้งหลายกราบพระอาจารย์พร้อมกัน กราบ กราบ กราบ
อ๋อที่เจดีย์นั้นท่านมหาเมตตาอยู่ที่นู่นเลย อ๋อที่ มีใครอยู่กี่องค์ สวยแน่ๆที่ตรงนั้นสวย ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมหันตภัยคุกคามคือ ความเกิดมหันตภัยคือความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจแล้ว เกิดมหันตภัยคือโรคภัยระบาดแผ่นดินไหวน้ำท่วม คือกิเลสรุมเร้าทั้งหลาย มนุษย์เหล่านั้นก็หาต้นไม้เป็นสรณะบ้างภูเขาเป็นสรณะบ้าง หาพระอินทร์พระพรหมเป็นสรณะเป็นต้นบ้างพระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้วไม่สามารถพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้ ส่วนบุคคลใด เข้ามาถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระอริยสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องกำจัดภัยได้จริง เข้ามาศึกษาฝึกฝนประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนสามารถแทงตลอดทุกขสัจด้วยการกำหนดรู้สมุทัยสัจจะด้วยการละประหารให้หมดสิ้น นิโรธสัจจะด้วยการทำให้แจ้งมรรคสัจจะด้วยการเจริญอบรมจนสามารถทำตนเองให้เข้าถึงโลกุตตรสรณคมได้อย่างแท้จริง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสรณะอันสูงสุดเมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้ว สามารถจะพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้